สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้ากางเกงวิ่ง Nike Dry Fit ADV ปี 2022 เนี่ยจะใส่เจลได้กี่ซอง เรามาเริ่มกันเลยนะครับซองที่ 1 ซองที่ 2 ซองที่ 3 ซองที่ 4 ซองที่ 5 ลองปิดกันดูนะครับ ตรงเรียบร้อยแล้วครับ5ซองข้างหลังเนี่ยเหมาะกับการใส่5ซองนะครับแล้วไอช่องตรงนี้ล่ะ นี่ ซองที่ 6โอ้ใส่ได้เต็มๆนะครับ ซองที่ 7ว้าวข้างหลังด้านข้างนะครับ ใส่ได้ช่องนี้ใส่ได้เพิ่มอีก2ซองเป็น7ซองนะครับ ตรงนี้ เจลผมหมด ตรงนี้ก็ใส่ได้อีก2ซองเป็น8และก็9ด้านหน้าใส่เจลได้ไหม ด้านหน้าใส่ได้แค่นี้ครับก็ถือว่าใส่ไม่ได้นะครับเพราะช่องมันเล็กเนาะ สรุปแล้วเจ้ากางเกง Dry Fit ADV ปี 2022 ใส่เจลได้ประมาณ9ซองนะครับก็ตรงนี้5ด้านข้างอีกฝั่งละ2นะครับเป็น9ซองครับผม